สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube maimai เย้หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ คือวิธีการลบ Hyperlink นั่นเองค่ะ เอ๊ะ แต่ Hyperlink คืออะไร Hyperlink นะคะก็คือลิงก์นะคะที่เราก๊อปมาจากเว็บไซต์นะคะ แล้วนำมาวางในเอกสารค่ะ แล้วมันก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลบตัวนั้นกันค่ะ ไปดูกันเลย
เอาละค่ะ จากหน้าเอกสารแบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเราจะมีลิงก์นะคะที่เป็นตัวสีฟ้าและขีดเส้นใต้แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะที่เขาเรียกว่า Hyperlink นั่นเองค่ะ เราจะทำยังไงนะคะ ให้ลิงก์ตรงนี้นะคะหายไปเมื่อเวลาเราปริ้นออกมานะคะ ในเอกสารก็จะติดสีแบบนี้ออกมาด้วยเนาะ แล้วก็ติดเส้นใต้ ซึ่งมันดูไม่ดีนะคะ มันไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาออกกันดีกว่าค่ะ วิธีการเอาออกนะคะ คือเราสามารถคลุมนะคะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือก remove hyperlink แบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราสามารถเอาเมาส์ไปวางตรงที่เป็นลิงก์นะคะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ remove hyperlink แบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเอกสารของคุณนะคะ มีแบบ อย่างเงี้ยค่ะ ลิงก์เยอะๆนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะมา remove ได้ทีเดียวนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถกด Ctrl A นะคะ เพื่อคลุมดำ แล้วก็ Ctrl Shift กด F9 ได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ ลิงก์ก็จะหายไปทุกหน้าแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าหายไปแล้วนะคะ เป็นสีดำหมดเลย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลบ Hyperlink ค่ะ
เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีการลบ Hyperlink ค่ะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้ใหม่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วเดี๋ยวใหม่จะมาตอบค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย